มีแต่ ทำให้ กระทำให้กันตลอดดูแลการแสดงออกให้แก่กันว่าใหม่ ไม่เคยน้อยมากที่จะบอกรักนะคะก็แสดงออกโดยการกระทำทั้งหมดในการดูแลดิดแล้วก็รวมไปถึงครอบครัวและญาติๆของดิด นี่แหละค่ะแล้วก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ถ้าต่อไปในอนาคตมีครอบครัวของเรามีลูกก็จะดูแลเป็นลูกเป็นแม่ที่ดีแล้วก็เป็นภรรยาที่ดีของดิดค่ะ
ครับผม ก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็ทั้งครอบครัวของใหม่เอง ทั้งคุณแม่ของใหม่ แล้วก็พี่ของใหม่นะครับ รวมถึงญาติๆทุกๆคนของใหม่ แล้วก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็พี่ชายญาติๆทุกคนนะครับ จะบอกว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลย ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากครับ มีความสุข มีความสุขกับความตื่นเต้นครับ ประทับใจอะไรในตัวเจ้าสาว จริงๆตลอดระยะเวลาที่คบกันมาดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมา ต้องบอกว่ามันประทับใจ ตลอดครับ มีอะไรแบบค่อยๆเพิ่มขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีละนิด ทำให้เกิดเป็นความรักความผูกพัน จนถึงมาวันนี้นะครับ ก็มีโอกาส ได้แต่งงานกัน ก็ ประทับใจมากๆ รู้สึกดีใหม่เป็นคนดูแลเอาใจใส่ดีทุกอย่างครับ รวมถึงญาติๆพี่น้อง ครับผมขอขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ของใหม่ด้วยครับผม แล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้ว <laughs> ขอบคุณมากครับ ส่วน คำมั่นสัญญาที่ผมมีให้ไว้ ผมขอบอกว่าผมตั้งใจที่จะทำให้ครอบครัว ของเราเองมีความสุข มีเชื้อสายทายาทตระกูลที่ดีมีความสุข แล้วก็รับใช้ประเทศชาติมั่นคง ครับผม ขอบคุณมากครับ
เยี่ยมมากครับและยังมี พิธีการที่สำคัญคือจะมีการตัดเค้กโอกาสนี้คู่บ่าวสาวช่างภาพเตรียมให้พร้อมเลยครับได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วตัวจะมั่นคง
กลัวจะน้อยหน้าใช่ไหม
มั่งคั่งยั่งยืนอยู่ที่ทั้งสองคนนะครับ ตอนนี้ช่วงเวลาอันเป็นมงคลนะครับเราก็จะส่ง ดวงจิตแห่งความรักความผูกพันให้คู่บ่าวสาว ให้มั่นคงในคำสัญญา และการประพฤติปฏิบัติที่ดีต่อกันนะครับความรักจึงเป็นการเสียสละ ของทั้งสองคน ถือว่าเป็นบุพเพสันนิวาสครับเป็นคู่กันแล้วก็ไม่คลาดแคล้วจากกัน เป็นบุญเป็นวาสนาได้มาพบเจอกัน และต้องขอบคุณในน้ำใจทุกท่าน ที่ให้เกียรติ และหลังจากนี้เราจะได้ฟังเพลงจากนักดนตรีเพราะๆนะครับ และก็ ให้หลานรักทั้งสองประสบความสำเร็จอยู่ที่ผู้ที่จะครองรักครองเรือนให้มั่นคงดูแบบอย่างคุณพ่อคุณแม่ดูแบบอย่างจากพี่ๆน้องๆจากทุกท่านผู้ทรงเกียรติมาที่สถานที่แห่งนี้ต้องเสียสละต้องอดทนต้องยอมครับเพื่อให้ครอบครัวมีความสุข บางครั้ง อาจจะไม่สบายใจทั้งสองฝ่ายก็ใช้วิธีนิ่งสวยประทับใจครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ จะต้องสร้างครอบครัวให้มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนั้น คู่บ่าวสาวคงจะจดจำวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านดังท่านดร.สามารถได้บอกกล่าวไว้แล้ว อีกไหมถ้าไม่มีก็เชิญ เลยครับเชิญเลยครับ
ก็ใหม่นะครับขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นสักขีพยานในวันนี้นะครับ แล้วก็ผม ขอขอบคุณจากใจจริงๆครับผมขอบคุณมากครับ
นอกจากดอนเมืองแล้ว
ชีวิตฉันจะไม่เธอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน ที่ยิ่งใหญ่ ค่าพอที่ฉันได้จากเธอ รักโดยไม่ต้อง ขอได้รู้โดยไม่ต้อง ว่ารักคืออะไร คงจะมีรักจริง ที่ดินแดนไหนสักแห่ง
ไล่หน่อยไล่หน่อย
เรียกใครคะ เรียกใคร
ครับ1 2 3ขอนิ้วโป้งนิดนึงคุณยายคุณยาย นิ้วโป้งหน่อยเร็ว
อ้าว
โอเค2 3 2นิ้วสู้ๆเลย1 2เริ่มมาเริ่ม
ครับ เรียบร้อยครับ ผม1 2 3ขอบคุณครับ อีกภาพนะครับ1 2ขอ2นิ้วรูปหนึ่ง1 2 3อ่ะตอนนี้ผมขอให้เบียดเบียดนิดนึงฮะพร้อมครับแล้วมองกล้องนี้นะครับ1 2 3ภาพนะครับ1 2นิ้วโป้งกดไลค์ขึ้นมารูปหนึ่ง1 2 2ละขอมองกล้องนี้นะครับผมกล้องนี้นะครับ1 2 3อีกภาพนะครับ1 2ครับ
นี่ นี่
มืดเปล่า
ไม่มืด
ทำไม ใหม่แล้วนะจะใส่
อืม
ใส่คนซื้อ มืดเปล่า เอาร้านคน
อืม
เขาเซลฟี่
ถ่ายภาพเคลื่อนไหวขยับเลย
อืม
นี่บ้างนะครับหนึ่งสองสามนะครับ
ลูกเขา
โอเค ไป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 